찰리 no, 원트 찡찡 밉텐 킬로그램 Yesterday, c h a i a i I want you plus 10kg I want you plus 10kg 찡찡 mm -hmm. I want you my soy จิงจิงมีบล็อกสแตมป์ที่เราเรียนชาร์ลีชาร์ลีรีบชาร์ลีรีบมีพุดด้าจิงจิงตัวที่ What sound do Long do so I Long do. you try and me best part get Charlie, Charlie? you me you oh, paper me oh. จริงๆริงอีกอ่ะ how can say here ผง <ม S 1> ผงผง here ผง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 จริงๆ,งๆ many big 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 เ oh. อาขุขมีทีท่ท,ท,ทาง change อยู่ร่วงนะครับเจอหูของชับเจอมาลาเข้าไปนะครับน็อกเลยครับวันนี้ ดูหน้านนี้ผมแบบหามุมไม่ได้นะเมื่อวานถ้าใครดูอมไลฟ์ขายคอนโดก็คือหน้ากลมลักด้วยปิดฟเฟร์นเดอร์แ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันซื้อคอนโดทิพย์นะฮะก็เป็นอะไรที่ไน่าเชื่อนะครับขายคอนโดทิพย์ปิดกันไหมเป็นหมื่นห้องนะครับเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆน,นะครับสุดยอด ดูหนังเรื่องอะไรช่วงนี้ถ้าไม่ได้ดูเลยจริงดีอะไรเพื่อนซื้อทิปครับผมเมื่อวานคือไปขายคอน,นโดก็แบบสนุกสนุกของคุณทุกคนที่ช่วยกันดูมากเลยนะพรุ่งนี้ไม่รู้มีใครไปที่เดอะมอลล์แพรุ่งนี้ไปเดอะมอลล์ก็จะเห็นใบหน้ากลมกองผุมแล้วกลมแกบมาเต็ม นี่เดี๋ยวมอแบางแครนะครับช่วงตอนเย็นๆนะโงเฮงดีเมื่อวานก็ดีเมื่อวานได้ไปพูดเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายคอนโดก็คือว่าแบบมีโอกาสได้พูดก็ดีจริงๆนะช่วงนี้คือถ้าใครรู้สึกที่แบบว่าลองคำนวณันดีๆนะแบบการ เช่าทุกๆวันในระยะยาวเนี่ยอย่างนี้คือมันคอนโดใหม่ๆเนี่ยมันมันแข่งกันนะนะเรื่องเรื่องดาวเนี่ยแทบแทบจะไม่ต้องดาวกันละแล้วก็สเตจเมนทุกอย่างมันทําเรื่องง่ายขึ้นมากง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะแต่ก่อนนี่มันต้องแบบมีบริษัทรองรับมีที่ทําง,งานรองรับหกเดือนสามเดือนใช่ไหมแต่างนี้มันแบบคือมีเงิน ไม่รู้อะแล้ว,แล,วแล้วแต่ที่นั่นแหละแต่ก็ยังไม่ไม่อยากบอกมันง่ายมากเพราะกลัวเดี๋ยวบางคนไปแล้วไม่ผ่านแต่ว่ามันง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะก็คือแบบคอนโดเมื่อวานสวยมากนะผมจะบอกว่าในห้องที่ราคาไม่ถึงล้านไปเลยที่แบบมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้แบบบิวอินอยู่ how many vitamin vitamin ให้กินวันละวัน for one day ชาเล่ย์ันทันเด็ด for one day เวลี่อร่อย Sunlight.

Desire, Desire. You you're the one day. It's the sunlight and those, and those eyes. Nei, it's the sunlight. You those not need to let me You do you? know any fafon, you? Do mi Do you? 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 Do ชีถ<ช>ูเล่ถูเสื้อใครนี่ใครใครให้ผมมาตัวนี้นี่เล่ใครให้ผมมาผ้าถูเล่ผ้าถูมีใครให้ผมมาตัวเนี้ยมีสูรถูมันคือเพลงอะไรผมอยากรู้มีผ้าถูเล่ผ้าถูเดอะอเก้น It's the sunlight, like the sunlight and those brown eyes, like yeah. The You're the one that I did <laughs> Let me wake up like and then we make love. Like it it makes me feel so nice you were my moon when I'm in the desert Charlie? Charlie? When you wake up And then we make it near here Yes Oi! Oh, yes. oh, yes. oh, yes. I never say no to tea คนระ,ะดับกับพวกเราเลย Go. Yes. I go. My Some Someday, two on, you know. Your better two on. Two on. Yes. Two on. to on. What? Two on. To I I need to know. To on say, it. please say me. Please tell me. Two on. What two on?

to own, I know, I know movie. Ghost, ghost, ghost movie. To own, my face. To own, Charlie, come, come, come. Charlie, why to own? Me, how can to own? Mia? Yeah. yes na chú on đẻ why chú on chú on why chú on why tell me hmm anh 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 chú on chú you, you say anh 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 Hear him 찰리 왜 we try s 이 n we try s o 찰리는 오랫동안 집중을 하지 못합니다 찰리는 스마동안집을 하지 못합니 저도 마찬가지지만, 그는 저보다 더 심합니다. 찬도이문같은간 그들은 나이 나 we 30 time y in y chikachika โจ๊กึงอีกเวลี่อร่อยเวลี่อร่อยอนอไม่อร่อยดูเทลชาริ่อไม่อร่อยเวลี่อร่อยไม่อร่อย Listen p e Listen สมก้านงชุก้าชีสนมชุก้าอร่อยพอไม่อร่อยถ้าค c o m m นมีจริงจริง ที่ว oh ั t oh. ท oh ีห oh. น oh ึ่งร้อยกิโลกรัมจริงจ m อสิบกิโลกรัมยูเมคชาลีลน้กิโลโอโอ้โหก็บอกชาลีหล่อเอ e วเดตัวเดย o ยู y เอรอ่ o ยูโลยูเอเวเดตัวโยูอร่อยไหมไม่อร่อยเค็มเค็มอร่อยนุชก้าังพัง 农书哥，农书哥，农书哥，查理，是农书哥，是不是查理？Baby，come，嗯，Baby，Where？ stop, stop, Charlie, please stop, it, it. okay, you tic a Chicago now. Stop. tic a Chicago Stop.

I, I say, Charlie, stay here and Charlie, every day outside. I don't know where go, but one hour and come back room. Charlie, you, what are you doing? Chika, chika, it, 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 it One sleep. Okay, this is so... easy, You don't... you don't try? I right, so try, try. Yes. What will... Guitar. Yeah. Chica, chica? Yeah, yeah. Guitar. Mm. ซับโซนชิคาชิคากีทากิทาชิคาชิคากีทากิทาเอ้ยนี่อ้าวขีดเอรนขี้เหร่ขี้เหร่งากมนะอ้าพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันแรกที่ไปออก have today. Eat too much, too much. Charlie say, coming, please. Come in, please. Tomorrow I don't eat only you. I'm ching ching chokum. Charlie say, you more and more. I'm ching ching Okay, okay. We, we together to try. We diet. Okay, let's go. And today, buying, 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 buying. Eat too much, too much. Every day? toyan e v 첩첩 두옌 엔치카치카 라이크 첩첩첩 치카치카 잇잇 치카치카 잇잇 치카치카 잘리 오케이 is the sun nice 잘했